นะคะ แก้สะโพกบุ๋มเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ ขยายเตาเผาผลาญคือกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ วันนี้ก็จะเป็นการออกกำลังกาย เพิ่มมวลกล้ามเนื้อและ แก้ สะโพกด้านข้างบุ๋ม ด้วยการใช้กำแพงในท่ายืน ท่านี้ก็จะเหมาะสำหรับสาวๆและคุณแม่บ้านนะคะ ที่มีน้ำหนักตัวเยอะ และต้องการที่จะเฟิร์มกระชับเพิ่มมวลกล้ามเนื้อโดยไม่ต้องลงไปทำที่พื้นนะคะ ก็จะดีมากๆสำหรับคนที่มีอายุมากนะคะกลัวจะหน้ามืดนะคะ ก็ใช้กำแพงที่บ้านของเรานะคะ เป็นอุปกรณ์นะคะในการ ออกกำลังกายก็เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะยืนขากว้าง ก้าวออกมาจากกำแพงนะคะ สักหนึ่งก้าวและยืนขากว้างระดับ เท่ากับหัวไหล่ของเรา และเราจะดันกำแพงเล็กน้อยเพื่อเป็นการเพิ่มแรงต้านหรือต้านแรงเราไว้ เพื่อเป็นการทรงตัวนะคะ เสร็จแล้วให้เรา ก้าวขาไปด้านหน้า เราจะวอร์มเล็กน้อยก่อนนะคะ วอร์มเพื่อเป็นการ warm up เปิดสะโพก warm up สัก 3-4 ครั้งนะคะ warm up กล้ามเนื้อสะโพกด้านข้างสัก 3-4 ครั้งนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะก้าวขาไปด้านหน้านะคะ ดันกำแพงเอาไว้เล็กน้อยโน้มตัวเล็กน้อยนะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มแรงต้านนะคะ และก็เป็นการพยุงตัว เสร็จแล้วด้วยการ เตะขา ขึ้นด้านข้างนะคะ เกร็งหน้าท้องและเกร็งสะโพกด้านข้าง ขาที่เรายกขึ้นนะคะ เกร็งสะโพกด้านข้างไว้ เกร็งหน้าท้องเพื่อ เพิ่มแรงต้าน เพื่อเพิ่มแรงในการเตะขาขึ้นนะคะ ถ้าเราเกร็งหน้าท้องก็จะเพิ่ม แรงได้ดีในการเตะขานะคะ มือใหม่ก็อาจจะทำข้างละ5ครั้งนะคะ และเราจะทำสลับกัน อีกหนึ่งข้าง เกร็งหน้าท้อง ถ้าเกร็งหน้าท้องแล้วเราจะ ยกขา ขึ้นได้ดี เราจะมีแรงยกขาขึ้นได้ดีนะคะ เกร็งกล้ามเนื้อมัดเล็กที่หน้าท้อง เกร็งสะโพกด้านข้างนะคะ ข้างที่เรายกขึ้น 5 ครั้งนะคะสำหรับมือใหม่ทำสลับกันไป ต่อไปนะคะใน ต่อไป ถัดไปอีกท่าเดียวกันเราจะไขว้ขาไปข้างหลังเล็กน้อย และเตะขาขึ้น เตะขาขึ้น เกร็งหน้าท้อง เกร็งสะโพกด้านข้าง 3 4 5 ไขว้ขวาเล็กน้อย ยกขาขึ้น เกร็งหน้าท้อง เกร็งสะโพก 2 3 4 5 และ ท่าต่อไปก็จะเป็นในท่าเดิมนะคะ แต่เราจะใช้วิธีในการไขว้ขาไปข้างหลัง ไกลเล็กน้อย และเราจะย่อเข่าลงนะคะ ย่อเข่าลง เกร็งหน้าท้อง เตะขาขึ้น ยืนขึ้นนะคะ 2 เกร็งหน้าท้อง เตะขาขึ้น 3 4 5อีกข้างหนึ่งนะคะเราจะย่อลงและเกร็งหน้าท้องยืนขึ้นเตะขาขึ้น 2 3 4 5ท่านี้บอกได้เลยว่าถ้าสาวๆและคุณแม่บ้านนะคะที่ต้องการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อที่สะโพกและต้นขาเพื่อเพิ่มมวลกล้ามเนื้อให้เตาเผาผลาญของเรานะคะคือการสวิตช์เตาเผาของเราให้เผาผลาญดี จะดีและเหมาะมากๆสำหรับคนที่มีเวลาน้อยนะคะก็สาวๆและคุณแม่บ้านที่มีเวลาน้อยสามารถเล่นได้เลยนะคะ ก็จะทำให้สะโพกของเราเต็มกลมกระชับเพิ่มมวลกล้ามเนื้อได้ดีก็จะ แก้ในเรื่องของการสะโพกข้างบุ๋มและทำให้เตาเผาผลาญของเราดีเยี่ยมนั่นเองสาวๆและคุณแม่บ้านก็ ลองไปเล่นกันนะคะ ไม่ยากจนเกินไป ฝึกทุกวันทำแบบต่อเนื่องนะคะโดยใช้เวลาสั้นๆนะคะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดคอมเมนต์ไว้ที่ใต้